สบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสกูสุคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่น้องมิวกี้กับมาพบกับน้องมิวกี้เก้าพี่ลูกพี่พี่มาเบิ่งดอกไม้งามอย่าไปใกล้ประตูป่ะ บักเบอร์เกอร์ไปไหม ฮ้อนเอ้า ตอนแรง โอ้ยคำบอกเข้าก้อนเมฆก็น่าจะยังแดดอยู่อันนี้แบบว่า ก้อนเมฆมาบังแสงแดดไว้ พี่น้องว่าดอกบานชื่น ยามฝนแล้วมันต้นมันสูงพวกดอกไม้ มีสีส้มสีแดง บ้านเอิ้นสีบานเย็นหมด สีขาวสีเหลืองก็มีอยู่ผู้สีเหลือง สีขาวก็มีมีหลายสีเนาะดอกไม้นี่อัศจรรย์เลยว่ะ ยูกี้ เก็บยังอันน่ะเก็บยัง ฮ้อนอะไรเหรอโอ้ยเอ้าเอ้า เย้ เอ๊ะ อืออืออย่าอบ เบิ่งหางต่อพี่ไว้ลูก สบายดีจ้าสบายดีจ้าเด้อ เป็น ไก่เจาะ กลางเดินมีไก่เลยแล้วเลย ไก่เจาะ หัวโดนแล้วลูก เอาเกิบให้มาวางนี่บ่ คือเกิบมาวางอยู่นี่ นี่นอกจากเครือนอกจากอันเป็นลายๆเลยโตมันบ่เห็นได้ไก่ฮะ นี่บ่เป็นหมากบ่ซะคือเครืองามอยู่นี่ หกอะไรเนี่ย ยังบ่ค่อยเห็นหมากปานใดบ่อึก็ได้ มีแต่ยอดกำลังลำเครืองามๆยอดงามๆ ฮ้อนแท้ฮ้อนว่า คนขี้ดื้อนี่ คนขี้ดื้อนี่จมูก เป็นบาดเลยนี่ซานดังเป็นบาดเลย ต้นนี่ก็ถืออันน้ำฝนซะแม่นเพิ่นใบดำเหลือมมากเพิ่น ใหญ่กว่าเก่าลายมาเด้อนางมาพี่นาง หำมักมีนี่พี่น้องเมียง เมียงกินพอดีแซ่บตัวนี้มันเหลืองมันสิหล่นเลยตัวนี้กินตัวเขียวๆแบบ ป้อใหญ่กว่าเก่าลายเลย ข้างหน้าแรงข่อยปิดไปตำเมี่ยงกินหันยังบ่ปันใด มาเด้อล่ะมาเด้อ สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าสบายดีเจ้ามิกี้ สบายดีเจ้า มาต่ออีกวันพี่น้องหลังจากที่ตะแลงกะ หลังจากนั้นกะบ่ว่างเนาะมิกี้กะบ่อยู่แล้วก็พาเพื่อนๆไปหากินข้าวแหละ มาต่ออีกวันวันนี้จ้าฮะกินนมฮากะยาฮากะอาบน้ำยา แม่มัดผมใหม่เห็นไหม แม่มัดผมใหม่ฮะ สบายดีสบายดีเด้อป้าลุงเอ้ย สบายดีหนุ่มมือเลยไหมลูกหนุ่มมือ หนุ่มมือหนุ่มมือแม่นตบมือหนุ่มมือ สวัสดีจ้าทูจ้าทูจ้าทูจ้าดูเห็นอะไรทูจ้าแม่บ่เห็นนี่ดังน้อยเห็นแต่เฮิงเลยเออป้า พี่น้อง พี่น้อง เออป้าต้อง ไปยัน มือข่อยเข่ากับพาอู่เจ็บแท้ๆนี่ ยังเจ็บบ่หายเลยนี่จะเป็นหอย ทูจ้า ทูจ้าได้ไหม มัดผมให้เขาก็อาบน้ำยาห้อน มัดผมให้ก็ให้มัด คนขี้ดื้อมันนะผมมีเวลาถ่ายต่อ ก็เลยมาต่อเอาตอนเช้าพี่น้องเลย ก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุคนเนาะที่เข้ามาเบิ่งมาซุมให้กำลังใจให้แหละ เป็นไงป้าลุงก็เป็นกำลังใจให้มิวกี้หน่อยเด้อจ้า ป้าลุงความติดตามรับชมให้มิวกี้หน่อยเด้อจ้า คนขี้ดื้อเบิ่งสภาพแม่บ่ทันได้มัดผม บ่ทันได้หวีผมทาหน้าหยังเลยพี่น้องเลยทรายเลยก็ได้ ขับบ่เพิ่นนอนพุ่นเนาะเพิ่นบ่นอนมันบ่ค่อยสิได้เฮ็ดพี่น้อง นี่แม่มัดผมให้ใหม่ ตากแดดลายเดี๋ยวนี้หาดำขาวดำขาวเนาะชาวมิวกี้ ห่าน นี่สิเลยพี่น้องมากอดคอ กอดเพื่อเราสิโดดอู่เลยพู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  อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดไปดิหมุดแมงอยู่ในนี่งูเงี้ยวกระปอม โอ้ยหมุดดักดินหมุดดักดินนี่ปะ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 นี่เห็นหมุด หมุดไตออกมาลูกออกมา ไปผ่าเอามังย่าลูกปะ พอดีแดดมาได้นี่แดดบดซื่อๆได้นี่ค่ะ ป้าส่งนะ มามามาแม่เปลี่ยนส่งนะมะ ดินกับรถถีบห้างนะ บ่ให้ลิ่นก็บ่ได้เลยพี่น้องเอ้ย อยู่เทิงเฮือนก็บ่อยากอยู่ ตั้งเถื่อข่อยหิวน้ำข่อยอุ้มขึ้นไปกินน้ำก็ยังบ่อยากขึ้นให้ไวๆอยากลิ่นตามขี้ดินขี้ดอนไปเลย อ่ะดากเปื้อนแล้วฮะส่งเปียกแล้วไปนั่งเอาขี้ดินเปื้อนไปแล้วฮะ ไปนั่งเอาขี้ดิน ถ่ายส่งถ่ายเสื้อก็บ่ได้เป็นเรื่องง่ายๆอยากลิ่นหลายกว่าแล้วบ่อยากให้ถ่ายให้เด้ พอดีถ่ายให้เพิ่น มิวกี้หันหน้ามาดูมิวกี้ นางน้อย แม่เฒ่ากงเกาะหันหน้ามาดูแม่เฒ่ากงเกาะ เห็ดยังลูกนะฮะ เพิ่นมักเล่นเอาแดดสิได้ แต่ช่วงนี้มันบดบางช่วงมันแดดนี่ มาไหมลูกเออหางต่อใหญ่อืมหางต่อใหญ่บ่ มาไว้มาไว้ ไว้ลูก เอาเอาเอาสีล่มสีล่มสีล่ม คันหัวนะฮ้อน ตากแดดตากลมหลาย ไปใช่นะ เบิ่งหางต่อเออไปชี้เบิ่งหางต่อบ่ ชี้เบิ่งหางต่อนะเฮือนพอชัยบ่ เปียกวัดชงนะ เหี่ยวใช่ ยามพลกันเปื้อนนี่ก็เคี้ยวลืมๆโอ้ยจังว่ามันมีหมุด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  อย่ารอดเข้าไปได้ ออกมาพี่เกี่ยวมา ดื้อยาลูกพอดีตก มาเด้อมาเด้อลูก ป้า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 แม่ไปป้าลูกเด้อเด้อเด้อ มาไว้มันมีหมดฮะ ช่องเบิ้งมะกล้วยฮะมะกล้วยนะกระสอบฮะ ใส่ชี้ดูลูกชี้ดู เออ มากลิ่นไปแนวเขาบอกให้ลิ่นคายเข่าได้อลูก เมื่อกี้ ผมก็หลุดหมดเลย เขาที่ทาหน้าทาตาจกแป้งจกหยังออกมาบ่ได้ทาพี่น้อง ถ้าเพิ่นนอนเพิ่นก็บ่นอนจักเทื่อเนาะ จนสิบโมงสิบโมงกว่ายังมานอนอยู่ บ่ไข่ได้ดอกไข่แล้วก็จกลิ้นจนเบิด ผมรุดบ่เลยมัดให้ใหม่ก็ได้บ่ลูกบ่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 ไข่ ไข่นางน้อยจกลิ้นมันเปื้อน เห็ดยังเห็ดยังซีเด้อซีเด้อนี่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 มันยังนี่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 เบิ่งดูนี่ ไผเด้ ไผเด้ตอนยังน้อยนี่เด้ หาหูปเพิ่น หาคลิปเจ้าของเพิ่นเบิ่งก็ ไผเด้ตอนยังน้อยนี่เด้นี่ บ่อยากเบิ่งอีกเด้พี่น้องเอ้ย เบิ่งมาหาเดือนหาเบิ่ง อืม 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 เลื่อนไปเลยๆอ่ะเลื่อนฮะ อยากเบิ่งตัวได้จิ้มจิ้ม สมัครเป็นรูปภาพ วิดีโอของคนบ่อยากเบิ่ง ไอ้หายตอนยังน้อยค่ะ หน้าคนละแนวกันเลยกับเดี๋ยวนี้ เฮ็ดใหญ่หน้าเปลี่ยนไปแล้วเนาะมิว บ่อยากเบิ่งนะพี่น้องเอ้ย อ่าอยากนอนเห็นว่าอยากนอนบ่ได้นอนง่ายๆนอนยากยากใช่ได้ โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอจบไปสำหรับเนาะขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจเด้อที่ยังเข้ามาเบิ่งรับชมให้ ซัพพอร์ตกับลูกเนาะซัพพอร์ตกับ อยากลูกอยากเต้าลายพี่น้องเอ้ย กะบ่ได้ค่อยไปทางใดอย่างไปก็ไปนาไปให้เท่านั้นแหละพี่น้อง ของก็สิกองคือกันอยู่จังซี่เนาะลูกนอนผู้ใดจังสิเก็บสิเมียนพี่น้องแล้วเพิ่นตื่นเพิ่นก็สะอีกคือเก่า เออเออเออไปแล้วบ๊ายบาย สบายดีพี่น้องบ๊ายบายได้ไหมลูกบ๊ายบายสวัสดีจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบายก่อนสบายบาย อืมบ๊ายบายแล้วนะไปแล้วพี่น้องเอ้ยสบายดีพี่น้อง